ดังนั้นเมื่อการ แก้กรรมหรือดับกรรมเนี่ยต้องประพฤติกายวาจาจิตตามหนทางแปดประการคนอื่นแก้ให้เราได้ไหมโยม ไม่ได้ นะ โยมประพฤติมรรคแปดแล้วโยมอีกคนหลุดพ้นได้ไหมไม่ได้ คนคนไหนทำดีคนนั้นก็ได้สินะ ถ้าโยมไปขโมยโยมก็ติดคุกไปสิอีกคนไปติดคุกได้ไงใช่ไหมอ่าอีกคนทำความดีคนนี้ก็ต้องได้ความดีไป ดังนั้น การเข้าถึงความดับกรรมคนอื่นทำให้เราไม่ได้ดังนั้นไอ้พิธีแก้กรรมทั้งหลายหมดราคาใช่ไหม หมดราคา พอเรามารู้หลักการพระผู้มีพระภาคเจ้าจบเลยโอ้โห นะเสียเงินไปแก้กรรมมาหลายแสนแล้วสินะอ่า หมดไปหลายรอบแล้วต่อไปจะไม่เสียละนะอ่าต่อไปสบายๆอยู่กับบ้านประพฤติมรรคมีองค์แปด เรื่องดับกรรมนะ แล้วคนมันสแกนกรรมได้ไหมโยม มันสแกนกรรมกันเยอะเลย นะอ่า ก็ต้องรู้ก่อนว่ากรรมมันคืออะไร นะ พระศาสดาบอกว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม บางทีไอ้คนสแกนกรรมยังไม่รู้จักเลยว่ากรรมคืออะไร หนังสือแก้กรรมออกมาเยอะเลยโยมมันเป็น best seller ขายอยู่ตามกรุงเทพเนี่ยเห็นนะ คนก็ไม่แห่ซื้อกันเต็มเลยนะไอ้คนเขียนหนังสือยังไม่รู้เลยว่ากรรมคืออะไรใช่ไหมอ่า พุทธเจ้าบอกเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม มันเขียนหนังสือบอกว่ากรรมไม่เจตนากรรมไม่เจตนาไม่มีก็พุทธเจ้าบอกตรงๆว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมเห็นนะ โยมลงไปสแกนกรรมไม่เจตนาเนี่ยไม่มีในพุทธวจนะ เห็นนะ เนี่ยนี่ก็ อีกเรื่องหนึ่งอ่ะนะก็สอนกันผิดบานเลยเห็นไหมนะ นั้นทั้งพระทั้งฆราวาสตอนนี้ ตั้งตัวเป็นผู้รู้เรื่องกรรมกันทั้งนั้นเลยโอ้โหกรรมเป็นเรื่องยากมากโยม ถ้าไม่ศึกษาพุทธวจนะแล้วเนี่ยลองพูดเรื่องกรรมเหอะเดี๋ยวก็งงเอง นะ โยมไปถามเรื่องกรรมกับใครสักคนเนี่ยเดี๋ยวก็พูดพันกันไปพันกันมางงนะ เป็นเรื่องที่ซับซ้อนและต้องใช้บทบัญญัติของพระศาสดาจึงจะตอบได้อย่างชัดเจนตรงไปตรงมา <coughs> มีเหตุผล ทีนี้ไปดูเหตุเกิดของกรรม นิทานะสัมภวะแห่งกรรมเหตุเป็นแดนเกิดของกรรมคือผัสสะหรือสัมผัส สัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายจิตเป็นเหตุเป็นแดนเกิดของกรรม กรรมเกิดที่ผัสสะ ดับที่ผัสสะเหมือนกัน ดังนั้นเวลาโยมเนี่ยตั้งแต่เช้ามาเนี่ยนะ โยมเห็น สิ่งหนึ่งโอ้สวยนะการเห็นดับไปได้ยินนะไปฟังข่าวแล้วโอ้ข่าวโน่นข่าวนี่ข่าวไม่ดีเอาเสียใจอีกแล้วเพราะข่าวนี้เอาเดี๋ยวได้กลิ่นอาหารมาอีกแล้วไปกินโอ้โหอาหารอร่อย ผัสสะ เกิดกี่ครั้งอ่ะเอาแค่ตั้งแต่เช้า มาถึงเวลานี้โยมนั่งนับผัสสะของโยมไหวไหม โอ้โหมันเยอะเหลือเกินนะ นะเอาแค่วันหนึ่งเรายังนับผัสสะเราไม่ไหวเลยเดี๋ยวตารู้หูได้ยินเดี๋ยวจมูกได้กินเดี๋ยวมันยุบยับยุบยับเกิดดับอยู่ตลอดเวลา จิตทำงานเร็วมาก นะเกิดดับอยู่ตลอดเวลา แค่วันเดียวเนี่ยโยมยังนับกรรมไม่ถ้วนเลย แล้วโยมนั่งดูเถอะไอ้คนสแกนกรรมมันจะไปนั่งนับถ้วนไหม มันเหมือนเป็นนั่งนับเม็ดฝนที่ตกในมหาสมุทรมันนับไหวมันเนี่ยไม่มีทางเนี่ยโยม เป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้เลยผู้เจ้าจึงบอกตถาคตผู้เดียวเท่านั้นที่รู้ นะ ผู้เจ้าจึงตรัสไว้ในมิคสาลาสูตรเนี่ยบอกเพราะเหตุนั้นแลพวกเธอทั้งหลายอย่าได้ชอบประมาณในบุคคลและอย่าได้ถือประมาณในบุคคลเพราะผู้ถือประมาณในบุคคลย่อมทำลายคุณวิเศษของตนเองเราหรือผู้ที่เหมือนเราเท่านั้นพึงถือประมาณในบุคคลได้ นะ ตถาคตผู้เดียวเท่านั้นที่จะประเมินตรวจสอบตัดสินบุคคลได้คนอื่นไม่มี ดังนั้นถ้าโยมทราบพุทธวจนะบทนี้บทเดียวไอ้พวกหมอแก้กรรมทั้งหมดเนี่ยหมดราคาไปเลยไอ้พวกสแกนกรรมทั้งหลายนี่หมดราคาทันทีเห็นนะ เพราะเราไม่ใช้คำตถาคตมาเป็นเครื่องนำชีวิตของเรา